Splint แขวนไว้ข้างขวาแบบนี้แขวนเอาไว้ให้คนไข้ดู เพราะฉะนั้นมันก็จะดีในแง่ที่เวลาเราจะโชว์ splint อันไหนให้คนไข้ที่เขาจะต้องใช้อะมันก็จะนึกภาพออกว่า splint ที่เขาจำเป็นจะต้องใช้หน้าตาเป็นยังไง ซึ่งบ้านเราจริงๆเราก็เคยคิดว่ามันน่าจะมีตัวเราก็มีส่วนหนึ่งอะแต่ก็ไม่ได้มีเยอะเท่าเขา เพราะวัสดุส่วนหนึ่งเราก็จะยังจำกัดเดี๋ยวตอนพูดถึง material ที่ใช้เดี๋ยวก็จะดูว่า ของเราเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองค่ะที่ต่างประเทศมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ อันนี้ยังไงก็ต้องพูดคือเรื่องของวัตถุประสงค์ของ splint ใช่ปะเพราะเวลาอย่างมันก็เหมือนกับเวลาเราสั่งกายอุปกรณ์เสริมในส่วนของ lower extremity ยังไงเราก็ต้องกำหนดมาก่อนว่าเราอยากใส่ splint เพื่ออะไร ต้องการใส่เพื่อ support protect หรือ immobilize ในกรณีที่มันมีเรื่องของ inflammation ใส่เพื่อลดการอักเสบทำให้มีการ healing ของพวกทิชชูต่างๆ อันที่สองคือใส่เพื่อป้องกันการติดผิดรูป ซึ่งมันก็จะมีบทบาทสำคัญในกรณีที่มีเรื่องของ weakness หรือเรื่องของ muscle strength ที่มัน weak ลงหรือ absent ไปก็ให้ splint มาทำงานแทนไอตัวmuscle ที่มัน weakness ไป อันที่ 3 ก็คือใช้ในการ correct หรือแก้ไขการผิดรูป หรือการติดยึดของส่วนนั้นๆ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ๆของ กายอุปกรณ์เสริมทางมือหรือ splint นี้การแบ่ง splint อันนี้ก็น่าจะจำได้แล้วเนาะ static splint ก็คือ splint ที่มันไม่มีส่วนที่เคลื่อนไหวได้เลย วัตถุประสงค์หลักเวลาเราสั่ง static splint ก็คือใช้เพื่อ immobilize หรือ support เป็นหลัก ใช่ปะแต่ก็มี static splint ส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้เพื่อ substitute ตัวอย่างที่ใช้บ่อยที่เรา static splint ไปเพื่อ substitute ยกตัวอย่างเช่น ใช้แทน muscle ที่อ่อนแรง
Opponent
ก็ radial เราชอบสั่งเป็น static wrist splint ใช่ปะ แล้วก็ไอตัว median ถ้าเราสั่งเป็น short opponent มันก็ถือเป็น static splint แต่ใส่ไม่ได้เอาไป immobilize หรือ support แต่หวังให้มันทำงานแทนตัวกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงไป อันที่สองก็คือเป็น serial static splint หลักการของ serial static ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยน รูปร่างของตัว splint ตามการเคลื่อนไหวของส่วนนั้นๆที่มันดีขึ้น และวัตถุประสงค์หลักของ serial static splint ก็คือเอาไปเพิ่มการเคลื่อนไหวของส่วนที่ติดยึด อันที่ 3 static progressive splint ซึ่งมันจะสับสนกับ dynamic static progressive หลักการของ static progressive มันก็ต้องมีตัวปรับ สำหรับปรับแรงกระทำกับมุมของแรงกระทำที่เขาเรียกว่าเป็น adjustment mechanism ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของไอ้ตัว turnbuckle ไม่รู้มันเรียกภาษาไทยอะไรเหมือนตัวขึงสายกีตาร์ไอ้หมุนขึงสายกีตาร์อันนั้นน่ะ นึกออกใช่ป่ะพอหมุนแล้วมันก็ทำให้ความตึงของแรงดึงมันดีขึ้นเขาเรียกตัวนั้นว่า adjustment mechanism แต่ทำไมมันราคาแพงกว่าไอ้ตัวหมุนสายกีตาร์ไม่รู้ เรามีตัวอย่างที่เราได้มาจากที่โน่น 8,000 บาทสมัยโน้นเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นหมื่น แล้วก็ traction ที่ใช้ในการดึงทำให้มันเพิ่มการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะต่างกับ dynamic ตรงที่ วัสดุที่ใช้ทำ traction device ใน static progressive เนี่ยจะใช้เป็น inelastic traction มันจะไม่ใช้เป็นพวก rubber band ส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นนะมันจะเป็นพวกไนลอนใช่ปะถ้าเราเคยเห็น static progressive ตัว traction ที่เอามาดึงเนี่ยจะใช้วัสดุที่มันไม่ได้มีความยืดหยุ่นนะจะใช้วัสดุที่เป็น inelastic เช่นไนลอน หรือ velcro strap ซึ่งมันไม่มีความยืดหยุ่น แต่วัตถุประสงค์หลักของ static progressive ก็จะเหมือนกับ serial static คือหวังในการเพิ่ม motion ของส่วนนั้นๆ สุดท้ายคือ dynamic dynamic มันก็ต้องมีส่วนที่ยืดหยุ่น หรือที่เรียกว่าเป็น elastic segment elastic portion ซึ่งเอามาใช้เป็น traction ในการดึงเพิ่มการเคลื่อนไหว วัตถุประสงค์ของ dynamic ก็ส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้สำหรับทำหน้าที่แทนกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเอามาใช้สำหรับเพิ่ม motion แต่เดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่งว่าเวลาเราเลือกกรณีที่มันมี stiffness เราจะเลือกใช้ serial static static progressive หรือ dynamic มันก็คงมีหลักการในการเลือกว่าเราควรจะเลือกทำ splint ชนิดไหน นี่พูดถึงโดยทั่ว ๆ ไปก่อนของ splint 4ชนิด เหมือนอย่างรูปในรูปนี้อันนี้ก็เป็น static splint ใส่แล้วมันก็ไม่ได้มีส่วนที่เคลื่อนไหว ก็ส่วนหนึ่งเอามาเพื่อ immobilize ใช่ไหมอย่าง splint นี้ก็คือ immobilize ตัว first CMC กับตัว MCP joint กับวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาใช้ในกรณีทำหน้าที่แทนตัว thenar muscle ที่มัน weakness ช่วยทำให้คนไข้ มี palmar abduct แล้วก็ opposition ได้ทำที่ pinch ได้นั่นก็วัตถุประสงค์ของ static splint อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเป็นตัวหลักเลยนะ serial static ที่เอามาใช้สำหรับ increase motion หลักก็คือ first web space first web space นี่เราดีไซน์ที่ถ้าต้องการเพิ่ม motion ของ first web space เราไม่สามารถดีไซน์เป็น dynamic หรือ static progressive ได้ เราใช้ได้แต่ serial static เท่านั้น ค่อยๆกางมันออกไปโดยอาศัยตัว C bar นั่นก็เป็น serial static ที่ใช้เพื่อเพิ่ม motion ที่เราคงเป็นที่รู้จักมากที่สุดคือตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็น serial static ใช้รูปแบบของ adjustment mechanism ตรงนี้มันจะมีตัวหมุนน่ะสำหรับความปรับความตึงของไอ้สายอันนี้ที่เป็นตัวกดดัน PIP joint ให้มัน extension ออกไปเรื่อยๆนั้นเห็นว่าไอ้ splint อันนี้หนึ่งมันมี adjustment mechanism สำหรับปรับแรงดึง อันที่สองคือตัว elastic อันนี้คงไม่เรียก traction เนาะไม่รู้เรียกอะไรแรงดึง มันเป็น inelastic มันไม่ได้เป็นตัววัสดุที่เป็น elastic traction ไม่ได้เป็น rubber band แต่เป็น inelastic งั้นอันนี้ก็เป็น static progressive splint เช่นเดียวกับอันนี้ถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ยตัวดึงมันจะมี adjustment mechanism สำหรับหมุนปรับแรงดึง ดึงให้ PIP กับ DIP งอลงมา แล้วมันมี adjustment mechanism กับตัว traction ที่เป็นตัวดึงเนี่ยมันไม่ได้เป็นหนังยางไม่ได้เป็น rubber band แต่มันเป็นเชือกเป็นไนลอน นั้นเมื่อมีคุณสมบัติ 2 อย่างนี้เราก็เลยเรียกอันนี้ว่าเป็น static progressive splint ซึ่งเดี๋ยวจะพูดอีกทีนึงว่ามีคนทำออกมาเมื่อมันเป็น static progressive เนี่ยคุณสมบัติในการเพิ่ม motion มันจะดีกว่า dynamic splint อันนี้ 4 รูปนี้ก็เป็น dynamic ทั้งหมด แต่เป็น dynamic รูปแบบต่างๆ อันนี้ก็เป็น dynamic rubber band traction นะระบบมันใช้ rubber band หรือ elastic traction ในการดึงเพิ่มการเคลื่อนไหว อันนี้ก็คือเป็น dynamic wrist extension splint ใช่ปะจัดอยู่ในกลุ่ม dynamic rubber band traction เช่นเดียวกับอันนี้ จริงอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับถ้ามันมี elastic portion มันก็คงเป็น dynamic แต่ถ้าตรงนี้ทั้งหมดมันไม่ได้มี elastic traction เปลี่ยนตรงนี้เป็นสายไนลอนแทน แล้วสามารถปรับแรงตึงโดยการปรับตัว Velcro อันนี้เลื่อนเข้าไปได้เรื่อยๆ อันนี้ก็จะกลายเป็น static progressive splint และมันขึ้นอยู่กับวัสดุที่มาทำตัว traction device ว่ามันเป็น elastic หรือ inelastic อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ dynamic splint รูปแบบ อันนี้เขาก็เป็น dynamic spring coil splint อันนี้จริงมีชื่อเฉพาะรู้จักไหม splint อันนี้สำหรับแก้ PIP flexion contracture อันนี้ก็จะมีชื่อเฉพาะ ถ้าพูดคำว่า Carpenter splint ทุกคนก็จะรู้จักว่ามันคือตัวนี้ คือ Dynamic Spring Coil Splint สำหรับเพิ่ม motion ของ PIP joint อันนี้ก็เรียก Carpenter splint อันนี้ก็คือ Dynamic Spring Coil Splint เหมือนกัน ก็คือสำหรับในพวก ulnar nerve injury ใช่ปะหรือบางทีก็เอามาเพิ่ม motion ของ MCP joint แล้วก็มีการระบบการแบ่งตามส่วนของร่างกายที่ splint ครอบคลุม เพราะว่าอันนี้มันใช้สำหรับการสื่อสำหรับผู้สั่งกับผู้ทำว่าเราต้องการ splint ที่ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหน เราต้องการทำแค่ wrist splint ก็คือครอบคลุมหรือมีผลเฉพาะส่วนของ wrist เราก็สั่งเป็น wrist splint ต้องการให้ครอบคลุมเฉพาะส่วนของ hand ก็เป็น hand splint ต้องการให้ครอบคลุมส่วนของ wrist hand ก็ต้องเขียนเป็น wrist hand splint อีกอันหนึ่งจริงๆต้องเขียนไอ้ตัว size of application ใช่ปะเพราะเวลาสั่งถ้าเอาให้ละเอียดเราก็ต้องสั่งว่าเราต้องการทำเป็น dorsal หรือเป็น volar splint อยากจะ apply ด้าน dorsal หรือ volar มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องเขียนสั่งเหมือนอย่างเงี้ยถ้าเรา splint นั้นมีผลครอบคลุม หรือบังคับเฉพาะส่วน wrist เราก็เรียก wrist splint อันนี้มีผลเฉพาะส่วนของ hand ก็เป็น hand splint อันนี้ก็มีผลทั้ง wrist และ hand ก็เป็น wrist hand splint นี้มาถึง component ย่อยๆ อีกอันหนึ่งที่จริงเราควรจะรู้จักเวลาเราสื่อสารกับคนอื่นๆ ว่าเวลาเราเรียกส่วนย่อยของ splint อันนี้ก็เป็น dynamic rubber band traction splint ใช่ไหมมันก็จะมีส่วนที่เป็น forearm อันนี้เขาก็เรียก forearm base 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 ก็คือเป็น base ของ splint ที่เราจะต่อ outrigger outrigger ก็คือตัวที่ต่อยื่นออกมาจาก base แล้วก็มีตัว traction device คือไอ้ตัวนี้ แล้วก็มี finger cuff อันนี้ก็เป็นชื่อมาตรฐานที่เขาเป็นที่รู้จักหรือเป็นที่ใช้กันนะว่าเวลาเราพูดถึงส่วนต่างๆของ splint ถ้าพูดถึง outrigger ต้องรู้จักว่า outrigger คือส่วนที่ยื่นออกมาที่จะมาต่อกับตัว traction device traction device ก็ต้องต่อด้วย finger cuff แล้วก็จะมีส่วนย่อยที่เป็นชื่อมาตรฐานอันนี้ไอแผ่นอันนี้เรียกอะไร อันนี้ก็เรียก metacarpal bar ถ้ามันมีตรงนี้ก็จะเป็น lumbrical bar เดี๋ยวจะมีรูปใน peripheral nerve splint อีกทีหนึ่ง